ขอเชิญร่วมทำบุญสร้างกระเบื้องดินเผาธรรมชาติ บันไดพญานาค วัดโบสถ์ชัยมงคล ตำบลมะเขือแจ้ อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน แผ่นละ 50 บาท ตารางเมตรละ 500 บาท ร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารกสิกรไทย หมายเลขบัญชี 110-333-5287 ชื่อบัญชีวัดโบสถ์ ติดต่อสอบถาม 092-565-4536 หรือสอบถามทางไลน์ ID @209LIMJR การก่อสร้างบันไดนาคราชสู่พระนิพพาน ณ ปริยนันทมสถานในครั้งนี้ จึงนับว่าเป็นรากฐานแห่งความสมบูรณ์แห่งบุญ อานิสงส์ในกองบุญครั้งนี้ ส่งผลให้ผู้ร่วมสร้างมีชีวิตและทรัพย์สินที่มั่นคง แข็งแรง มีฤทธิ์เดชตบะ มีทรัพย์ในดิน สินในน้ำ ได้รับการคุ้มครองจากภยันตรายทั้งปวง เหมือนดังองค์นาคราชปกป้องพระพุทธศาสนา ปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง ทั้งโลกนี้และโลกหน้า ทั้งยังเป็นการค้ำชูพระพุทธศาสนาให้มั่น